วันนี้เรามาเยาวราชกันนะคะ ที่โรงแรม Grand China Hotel ค่ะ และวันนี้เราจะขึ้นไปบนชั้น สิบแปด สิบเจ็ด แล้วก็ชั้น สิบ ค่ะ ชั้น สิบแปด ก็จะเป็น King Suite ค่ะ เปิดประตูเข้าไปก็พบกับทางเดินที่โอ่อ่ามากนะคะในห้องโถง
อันนี้ห้องนี้ก็ ไฟยามค่ำคืนค่อนข้างจะสวยมากเนี่ยค่ะซูมเข้าไป ซึ่งจะตรงข้ามก็คือจะเป็นตึกไอคอนสยาม
คือสวยมากเลยค่ะ อยากชวนเพื่อนๆมาเที่ยวที่นี่เลยค่ะ สวยมาก
ชั้นสิบแล้วค่ะ เลี้ยวขวาเลยค่ะ ด้านซ้ายจะเป็นห้องอาหารเช้านะคะ จะเป็น Italy and Cuisine ค่ะ แล้วส่วนนี้จะเป็นห้องประชุมนะคะ
ไชน่าทาวน์เป็นอะไรที่น่าตื่นเต้นมากเลยค่ะ แล้วก็หลงทางตลอด จากนั้นเราก็มาเดินรอบๆ Grand China Hotel กันนะคะ
这个就便宜，都这个
ของมากมายให้ช้อปปิ้งเลยค่ะ
อะไรเงี้ยตั้งโชว์อะไรได้
ปลาหมึก ลำไยด้วยนะคะ ค่ะ แปะก๊วยนมสด ลอจีค่ะ โอ้ยหาทานยากมากเลย แล้วเราเจอกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ รวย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 ค่ะ